สำหรับการบริโภคหรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ เตรียมดินและคัดกู้เมล็ดพันธุ์ การดูแลรักษาที่การผลิต ประเทศไทยมุ่งพัฒนามาตรฐานข้าวหอมมะลิไทย เป็นมาตรฐานบัตรได้จดทะเบียนเครื่องหมายรับรองข้าวหอมมะลิไทยและเครื่องหมายการค้าคำว่าอยู่บนบรรจุภัณฑ์ที่ได้คุณภาพมาตรฐาน บรรจุในประเทศไทยของคุณภาพดีของในรูปแบบมาตรฐานสมัครใจตอบสนองความ มาตรฐานสินค้าข้าวที่ใช้กับทั้งข้าวขาว ตามชนิดที่ระบุและปริมาณส่วนผสมที่ได้ตกลงข้าวเหนียวมีสองกลุ่มสีคือ กลุ่มข้าวสีดำสีจะคงความเป็นเอกลักษณ์และไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนามาตรฐานข้าวที่ดีที่สุดในโลกจากประเทศไทย คุณคิดถึงอะไร ใช่ ของภูมิศาสตร์และการค้นคว้าวิจัยอย่างต่อเนื่อง ทำกระทรวงพาณิชย์ที่ได้จดทะเบียนเครื่องหมายนี้ไว้ OCCF ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารปลอดกลูเตน คุณภาพพร้อมทั้งพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมขั้นสูง เพื่อให้ข้าวไทยเป็นสุดยอดอาหารเพื่อ
3นะครับสัญจร ซึ่งเราจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายจัดงานในวันนี้ขอเชิญรับชมครับ
ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตเกษตรกรไทยไม่น้อยกว่า 4 ล้านครัวเรือน และสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศมาโดยตลอด และนวัตกรรมจากข้าว มุ่งเน้นสนับสนุนการวิจัยและการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการ
เปิดงานผ่านระบบออนไลน์ครับ ขอเรียนเชิญขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ผู้บริหาร ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ ทั้งในด้านการบริโภคภายในประเทศ และเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างรายได้มหาศาล ให้กับประเทศมาโดยตลอด ซึ่งที่ผ่านมาไทยเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการส่งออกข้าวของโลก โดยในปี 2565 ไทยส่งออกข้าวสูงเป็นอันดับ 2 รองจากอินเดีย มีปริมาณส่งออก 7.69 ล้านตัน คิดเป็นมูลค่าส่งออกรวม 3,971 ล้านเหรียญสหรัฐ ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปี 2564 ร้อยละ 14.67 ในปี 2566 คาดการณ์การส่งออกข้าวไทยปริมาณ 7.5-8 ล้านตัน โดยในไตรมาสแรก เดือนมกราถึงมีนา ไทยส่งออกข้าวไปแล้วกว่า 2.06 ล้านตัน คิดเป็นมูลค่า 58,066 ล้านบาท ปริมาณและมูลค่าการส่งออกข้าวเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน หน้าร้อยละ 18.48 และร้อยละ 29.26 ตามลำดับ อย่างไรก็ดีสถานการณ์อุปสงค์อุปทานในตลาดโลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งกรมการค้าต่างประเทศ ได้ติดตามความเคลื่อนไหวในตลาดอย่างใกล้ชิด เพื่อให้สามารถประเมินสถานการณ์และวางแนวทางการส่งเสริมตลาดข้าวไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันการแข่งขันในตลาดโลกมีความรุนแรงมากขึ้นในหลายประเทศ ได้เร่งพัฒนาอุตสาหกรรมข้าวให้มีประสิทธิภาพ และสามารถส่งออกข้าวเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของตลาด ได้ทั้งใน ด้านราคาและความหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น ประเทศอินเดีย สามารถผลิตและส่งออกข้าวขาวเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่มีการบริโภคข้าวปริมาณมาก แต่เป็นราคาถูกเช่น ตลาดในอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เป็นต้น โดยในช่วงปี 2560 ถึง 2565 ราคาข้าวขาว 5% ของอินเดีย มีราคาที่ถูกกว่า ข้าวไทยประมาณ 60 เหรียญสหรัฐต่อตัน ส่วนประเทศเวียดนามก็มีการวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมข้าวมาอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันสามารถผลิตและส่งออกข้าวพื้นนุ่มหลายชนิด ส่งผลให้ปัจจุบันเวียดนามส่งออกข้าวได้ปีละประมาณ 6-7 ล้านตัน กลายมาเป็นผู้ส่งออกอันดับต้นๆของโลก และเป็นคู่แข่งสำคัญของไทย ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ไทยจะต้องพัฒนาอุตสาหกรรมข้าวไทยให้เข้มแข็งและก็แข่งขันได้ ในภาวะตลาดปัจจุบัน และเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมข้าวไทยในตลาดโลก กระทรวงพาณิชย์ ร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ได้จัดทำยุทธศาสตร์ข้าวปี 2563 ถึง 2567 ภายใต้วิสัยทัศน์ไทยเป็นผู้นำการผลิต การตลาดข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าวคุณภาพของโลก ซึ่งประกอบด้วยยุทธศาสตร์ด้านการตลาดต่างประเทศ ด้านการตลาดภายในประเทศ ด้านการผลิต และด้านผลิตภัณฑ์แปรรูป และนวัตกรรมจากข้าว กรมการค้าต่างประเทศในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบยุทธศาสตร์ข้าวไทย ด้านการตลาดต่างประเทศได้เร่งดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ดังกล่าว ให้บรรลุอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินการภายใต้นโยบายตลาดนำการผลิต กล่าวคือมุ่งเน้นการพัฒนาสินค้าข้าวให้มีความหลากหลายและตอบโจทย์ความต้องการของตลาด ในการสัมมนาในวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาซึ่งอยู่ในภาคการผลิต ทั้งเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โรงสีและผู้ประกอบการค้าข้าว จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับตลาดข้าว จากท่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ทั้งจากภาครัฐและเอกชน ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะได้นำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ในการวางแผนการเพาะปลูก การพัฒนาสินค้าข้าวของท่าน ให้มีความหลากหลายมีคุณภาพ มาตรฐานตามที่ตลาดต้องการ ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถ ในการแข่งขันและขยายโอกาสข้าวไทยในตลาดโลกให้เพิ่มมากขึ้น สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทีมผู้จัดงาน วิทยากรเกษตรกร และผู้เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมข้าว ในจังหวัดเชียงราย ในจังหวัดใกล้เคียง ที่เห็นความสำคัญของกิจกรรม และมาเข้าร่วมงานในวันนี้ ผมขออวยพรให้กิจกรรมบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และขอเปิดกิจกรรม TRC สัญจร 2023 อย่างเป็นทางการ ขอบคุณครับ
ที่กระทรวงพาณิชย์ท่านครับเราเริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนนะครับ ซึ่งถือว่าเชียงรายนั้น เป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดชั้นนำด้านการท่องเที่ยวนะฮะประเทศต้องการข้าวแบบไหนเราจะมารู้กันครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารกรมการค้า
คือการจัดงานในครั้งนี้นะคะ คืองาน Thailand Rice Convention เนี่ยปกติเป็นงานที่ทางกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจัดเป็นประจำทุก 2 ปีนะคะ ตั้งแต่ปี 2544 นะคะ ทีนี้ในปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่เรามีการริเริ่มจัด งาน Thailand Rice Convention เนี่ยโดยเป็นการสัญจรมายังภูมิภาคต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการที่จะ นำความรู้เกี่ยวกับข้าว แล้วก็ การที่ สภาพตลาดข้าวนะคะ เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าตามยุทธศาสตร์ข้าวไทยเนี่ยตลาดนำการผลิตเนี่ยทางภาคการผลิตควรที่จะได้รับทราบว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดข้าวในโลกนี้มีการแข่งขันอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้เราก็เลยมีการเชิญทางวิทยากรที่เกี่ยวกับเรื่องพันธุ์ข้าวนะคะโลจิสติกเกี่ยวกับข้าว แล้วก็ตลาดข้าวต่างประเทศนะคะ แล้วก็มี เคสตัวอย่างของตัวผู้ประกอบการที่ มีการส่งออกข้าวนะคะ โดยเริ่มจากกิจการ ธุรกิจท้องถิ่นนะคะแล้วค่อยๆขยายตัวไปจนกระทั่งสามารถส่งออกข้าวไปยังตลาดโลกได้นะคะ มาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรที่มีความสนใจในการส่งออกนะคะ พร้อมกับการให้ความรู้เกี่ยวกับเงื่อนไขในการส่งออกข้าวนะคะ โดยเฉพาะยิ่งอย่างเชียงรายนะคะ ปลูกข้าวหอมมะลิเยอะเนี่ย ข้าวหอมมะลิเป็นข้าวที่มีเงื่อนไขเรื่องมาตรฐานการส่งออกนะคะ เราก็มีการนำความรู้ส่วนนี้นะคะ มาเผยแพร่ให้กับทางเกษตรกร แล้วก็ผู้ประกอบการในท้องถิ่นด้วยค่ะ